มหกรรมวัฒนธรรมชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยวันที่ 5-11 กันยายน 2550 ณ หอนิทรรศการศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ งานมหกรรมชนเผ่าแห่งประเทศไทย เริ่มต้นด้วยพิธีกรรมของแต่ละชนเผ่า เป็นการเรียกขวัญและสร้างพลังจิตใจให้ชนเผ่าพื้นเมือง และผู้เข้าร่วมงานกับสมาชิกทุกคนในการที่จะยืนหยัดและทำรงความเป็นตัวตนของตนเอง การเปิดงานอย่างเป็นทางการเริ่มในบ่ายวันที่ 6 กันยายน โดยมีคุณธงชัยวงเหรียญทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมงาน จากนั้นพตีจอนิโอโดเชา ประธานคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ ความสำคัญของชนเผ่าพื้นเมือง และการจัดงานดังกล่าว และคุณพนิตากัมพูณอยุธยา อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ได้กล่าวเปิดงานและย้ำว่า นโยบายของกระทรวง เน้นการดูแลซึ่งกันและกัน ต้องการให้สังคมมีคุณธรรม รวมถึงให้มีกระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้นในสังคม รัฐให้ความสนใจกับประเด็นชนเผ่าพื้นเมือง ต้องการให้ชนเผ่าพื้นเมืองมีการดำรงชีวิตและอัตลักษณ์ของตนเอง
ชนเผ่าก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งคือมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในสังคมไทยนะคะ
กิจกรรมในงานประกอบไปด้วยการนำเสนอคุณค่าของแต่ละเผ่าและความงดงามในวิถีชีวิต ชุดแต่งกาย และศิลปวัฒนธรรมของชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มต่างๆ การจัดนิทรรศการเกี่ยวกับวิถีชีวิต และปัญหาที่ชนเผ่าพื้นเมืองเผชิญอยู่ เช่น ปัญหาสัญชาติ ปัญหาการถูกละเมิดสิทธิ เป็นต้น นอกจากนี้ในงานยังมีมุมจำหน่ายสินค้าหัตถกรรม และอาหารของชนเผ่าสำหรับแขกที่มาเยี่ยมชมงานด้วย การแสดงดนตรีนับเป็นสีสันที่สร้างความตื่นเต้น และเร้าใจสำหรับแขกผู้มาเยี่ยมชมไม่น้อย มีทั้งการแสดงบทเพลงพื้นบ้าน และบทเพลงประยุกต์ด้วย
อาคานิกอปะกอยังไง เทกนามาจกาลาลูกนามาทายโยลาคาสสมาเฮยโลอาคามาโอเอ
我一些不记，西鸟我。
些木吉草西鸟，那点有木点闹嘛啦他那多，他多，他多，他那多他那多嘛啦我只我个么，马里了我个伢公咋吃，我只木娘我个捏子。
ตอนเย็นก็มีการฉายภาพยนตร์สารคดีที่คัดสรรมาเกี่ยวกับวิถีชีวิตและปัญหาต่างๆที่ชนเผ่าพื้นเมืองประสบอยู่ อาทิ ปัญหาการถูกดูดกลืนทางวัฒนธรรม ปัญหาการลงรายการสัญชาติในประเทศไทย ปัญหาการปลูกปาล์มน้ำมันในมาเลเซีย ปัญหาการสัมปทานป่าในอินโดนีเซียเป็นต้น ในช่วงการจัดงานตลอด1สัปดาห์ มีการจัดกิจกรรมการเสวนาวิชาการหลายเวที เป็นการแสดงมุมมองและทางออกต่อปัญหาที่เกิดขึ้นกับชนเผ่าพื้นเมืองในหลายมิติ ทั้งมุมมองจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรชนเผ่าพื้นเมือง และแกนนำชาวบ้านเอง ซึ่งก็ได้สะท้อนให้เห็นภาพและมีข้อเสนอที่ชัดเจนหลายๆอย่าง เช่น มุมมองจากหน่วยงานภาครัฐ มีผู้แทนจาก4กระทรวงหลักเข้าร่วมการเสวนาด้วยคือ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงยุติธรรม กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงวัฒนธรรม แต่ละกระทรวงก็มีนโยบายและแผนงานที่มุ่งเน้นและสนับสนุนกิจกรรมของชนเผ่า
เรามาพบกันแบบง่ายๆเรามาพบกันแบบง่ายๆหัวใจจิตวิญญาณเราสบายสบายสดใสเราหลอมรักหลอมพลังเพื่อชีวิตอันอำไพเราหลอมรักเพื่อชีวิตอันอำไพเพื่อโลกเพื่อมนุษยชาติงามเรืองเรืองไรสุขร่มเย็น We love you.
เอาอีกสักรอบไหมครับ อยู่บนดอยหัวใจเดียวกันถิ่นเดียวกันและรักกันมั่นไว้ตื่นขึ้นมาฟ้ามีวันใหม่ป่าพงไพรเรียกร้องหาเราอยู่เชียงดาวเช้ามีเมฆลอยหมอกก็ปล่อยย้อยลงเชิงเขายามห่างไกลใจคิดถึงเจ้าคิดถึงลมหนาวคิดถึงสาวบ้านเรา ไทยใหญ่ปากกยอลีซอมูเซออาคาเพื่อนเกลอมองพงเผ่ายาวสืบทอดตำนานสืบสานพงเผ่าปกป้องเชียงดาวดอยหลวงแม่ปิง เชียงดาวเสียดฟ้า คู่เคียงเวียงพิง เป็นอูป่าอูน้ำบนฝั่งแม่ระมิง ได้อยู่อาศัย ได้อายอุ่นอิง พวกเราชายหญิงล้อมหัวใจ ให้เชียงดาว